คาซัคสถานไม่ใช่มือใหม่ในวงการคริปโตอีกแล้วครับ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปไม่กี่ปีตอนที่คริปโตเริ่มบูม ประเทศนี้ก็ได้อาศัยข้อได้เปรียบจากค่าไฟที่ถูกและนโยบายที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง จนได้กลายเป็นทำเลทองของการขุดบิตคอยน์ครับ และช่วงที่พีคที่สุดในปี 2021 พวกเขาก็เคยได้สร้าง hash rate ของบิตคอยน์สูงถึง 13% ของทั้งโลก และต่อมาครับคาซัคสถานยังได้ขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ โดยพวกเขาได้เปิดโครงการทดลองคริปโต exchange ที่ศูนย์การเงินนานาชาติ Astana International Financial Center จนกระทั่งได้ดึงดูดยักษ์ใหญ่นะครับอย่าง Binance เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างระบบดังกล่าวครับ ซึ่งก็ได้ทำให้มูลค่าการซื้อขายพุ่งแรงครับจาก 324 ล้านดอลลาร์ในปี 2023 ทะยานขึ้นไปสู่ 1.4 พันล้านดอลลาร์ในปี 2024 แถมยังมีแผนนะครับที่จะออก stablecoin ที่ผูกกับสกุลเงินท้องถิ่นเทนเกหรือ KZT อีกด้วย และล่าสุดครับคาซัคสถานก็ไม่พลาดที่จะเกาะกระแสใหม่ โดยกำลังเดินหน้าสร้างแผนทุนสำรองคริปโตเพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางการเงินของประเทศอีกด้วยครับ